โอ้โห นี่ค่ะ เพิ่งมาขายเหรอ ไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับ ฝากร้านด้วยนะ ถ้าอร่อยก็ฝากบอกต่อด้วย
ได้สิ อืม อร่อยมาก ได้สูตรซอสมาจากไหนอะหอม แล้วก็ไม่หวานเกินไป
เป็นสูตรของแม่พี่อ่ะ พอออกจากงานแล้วก็เลยหาอะไรทำง่าย
อืม แล้วพี่เคยทำงานอะไรอะ
ๆ ก็ร้านอาหารนี่แหละ แต่พี่เบื่อระบบของร้านน่ะที่เห็นผลประโยชน์มากกว่าคุณภาพสินค้า พอทำไปนานๆ เขาก็เปลี่ยนวัตถุดิบให้ถูกลง พี่ว่าคุณภาพมันไม่ได้อ่ะ ก็เลยออก
อืม มีอุดมการณ์ว่างั้นเถอะพี่
มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอก อาหารดีคืออาหารที่คนกินไว้ใจได้ จะให้มาเปลี่ยนสูตรหรือว่าปรับคุณภาพลงอ่ะ พี่ว่ามันไม่ใช่
ถ้าในฐานะผู้บริโภคก็คงถูกแหละ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่นะ ที่ทำอะไรอร่อยมาให้กินแบบเนี้ย ฉันขอเพิ่มอีกชุดนึงสิ จะเอาไปให้เพื่อนชิม เผื่อพวกมันจะมาอุดหนุนน่ะ
ขอบใจมากเลยนะ แค่ลูกค้ากินแล้วชอบเนี่ย พี่ก็สบายใจละ
ค่ะ
กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะนิว นึกว่าเดินเข้าร้านมิชลิน
ฟ้า โห ไม่ได้เจอกันนานเลย เพิ่งกลับมาเหรอ
ใช่ เพิ่งกลับมาเมื่อวานอะว่าจะพักสมองสักหน่อย แล้วแกอะจะอยู่นี่ถาวรเลยเหรอ ไม่กลับไปเป็นเชฟแล้วหรือไง
ก็คงไม่แล้วอะ เออ ฉันทำซอสสูตรใหม่ อยากให้แกลองชิม รอก่อนแป๊บนึง
อืมอืม จะอร่อยเหาะเลยปะ
เวอร์ไปละ อ่ะ ชิมก่อน
ไหน หืม อร่อยขนาดนี้แกขายชุดเท่าไหร่เนี่ย
ก็ชุดละหกสิบบาท
ขายได้ไงเนี่ย ในร้านอาหารดังๆเขาขายชุดเป็นร้อยเลยนะ เอางี้ไหม ฉันทำการตลาดให้ พวกแบรนด์อาหารแฟรนไชส์อะไรพวกเนี้ยสนใจปะ
อืม ไม่เอาอ่ะ ขายแบบนี้ก็ได้ ได้กำไรแล้วด้วย
แต่มันก็จะอยู่แค่นี้นะ ต่อให้ขายสิบปี มันก็จะเป็นแค่ร้านไก่ทอดที่อร่อยในตลาด
ฉันไม่ได้อยากได้แบบนั้น ถ้ามันต้องแลกมากับรสชาติที่เปลี่ยน หรือว่าต้องโกหกลูกค้าเรื่องวัตถุดิบเหมือนที่เคยเจอมา ฉันขออยู่แบบนี้แหละ ดีละ
แกนี่ยังดื้อเหมือนเดิมเลยนะ แต่ฉันชอบซอสแกจริงว่ะ เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันช่วยทำให้ร้านแกดูดีขึ้น ลูกค้าจะได้สนใจร้านแกมากขึ้นไง
อืม เอาแบบนั้นก็ได้ เอาเพิ่มอีกไหม
เอา
เครียดอะไรขนาดนั้นน่ะ แค่ติดป้ายเนี่ย
กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่อะ
แล้วไอ้ไก่ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือเหรอ
โนจ้า มันอ่านว่าไก่ซอสต่างหาก อย่างนี้แหละ คนจะได้สนใจ พอกินแล้วก็จะติดใจ อีกอย่างนะ มันย่อมาจาก Secret of Sweet ต่างหาก
เออ แปลกดีนะ คิดได้ไงเนี่ย
มาอยู่ในนี้จ้ะ แกเนี่ยก็มีหน้าที่ทอดไก่ไป ส่วนฉันอะจะจัดการระบบหลังร้านเอง เดี๋ยวทำเพจโปรโมทให้ ไม่ต้องจ่ายอะไรฉันหรอก ถือว่าช่วยเพื่อน
โอเค thank you มาก ฉันเชื่อใจแกแล้วกัน
เอ้าเปลี่ยนชื่อร้านใหม่เหรอ เก๋มาก
นี่ความคิดเขาอะ
แบบนี้ก็ดีนะ คนจะได้สนใจมากขึ้น
คนที่สนใจเนี่ยก็คือพวกเราไง เอามาคนละชุดเลยจ้ะ
ได้สิ ขอบใจแกมากเลยนะฟ้า ขนาดวันหยุดยังมาช่วยฉันเลย
นอกจากทอดไก่กับซอสแล้ว แกทำอะไรได้อีกอะ การตลาด หรือทำยอด ยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลย
ก็จริงนั่นแหละ ถ้าไม่ได้แกช่วยอ่ะ ฉันคงไม่ได้ขายดีเท่านี้
มาดูนี่สิ ยอดที่เราตั้งไว้อะทะลุเป้าแล้วนะนิว ลูกค้าแห่กันมาตามเพจเพียบเลย
จริงเหรอ โห วันๆฉันทอดไก่อย่างเดียวไม่ได้สนใจหลังบ้านเลย คนติดตามเยอะขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ฉันว่าต้องวางแผนใหม่แล้วแหละ ถ้าขายดีกว่านี้ พวกต้นทุนต้องลงรายละเอียดกว่านี้หน่อย แกลอง list รายการสูตรให้ฉันหน่อย จะได้คำนวณต้นทุนถูก
รายละเอียดสูตรเหรอ
ใช่ สัดส่วนจริงๆของวัตถุดิบในการทำซอสกับไก่ทอด ฉันจะได้คำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรถูก
มันเป็นสูตรของแม่ฉันนะสิ
นิว ฉันเพื่อนแกนะ ฉันจะทำให้แกเติบโตแต่รสชาติไม่เปลี่ยนอย่างที่แกต้องการ เชื่อใจฉันสิ
โอเค เดี๋ยวฉันจะบอกรายละเอียดทุกอย่างให้ มีซอสมะเขือเทศ
พ่อค้าคะวันนี้สี่ชุด อ้าว แล้วพี่ผู้หญิงที่เขานั่งตรงนี้ไม่มาแล้วเหรอคะ
ฟ้าน่ะเหรอจริงๆเขามีงานประจำทำนะมาช่วยแค่วันหยุดแต่ก็แปลกเหมือนกันไม่มาสองสามอาทิตย์ละสงสัยงานยุ่ง
แต่ฉันว่า มันแปลกๆนะพี่ พี่ลองดูข่าวนี้สิคะ
เปิดตัวแฟรนไชส์ไก่ทอดใหม่ไก่ทอด เอส โอ เอส เจ้าของคือคุณฟ้านักการตลาดดาวรุ่ง
ชื่อร้านเดียวกันเลยนะพี่ไม่ใช่เขาเอาสูตรร้านพี่ไปเหรอ
เป็นไปไม่ได้อะ
นิวอย่าทำแบบนี้ป้ายพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับป้ายังไงก็ใช้ชื่อนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ฟ้าเขาฉลาดกว่าผมมากครับ เขาจดทะเบียนแบรนด์นี้ไปแล้ว รวมถึงสูตรของผมด้วย แค่ใส่ส่วนผสมเพิ่มลงไปอีกนิดเดียวอ่ะก็เป็นสูตรใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วป้า
พวกคนมีการศึกษาบางคนนี่มันร้ายกว่าที่คิดเนาะ
ผมสร้างมันมากับมือป้า
ก็เพราะสร้างมันมากับมือไง ยังไงก็ไม่มีใครเอาของเธอไปได้หรอก
ถึงจะเปลี่ยนชื่อร้านใหม่ แต่คนขายเนี่ยเป็นคนเดิม พวกฉันสองคนก็ยังเชื่อใจ เอาคนละชุดจ้ะ
ร้านนี้อาจจะไม่มีเพจโปรโมทเหมือนเมื่อก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวพวกเราบอกต่อให้เอง อืม กินคู่กับสาหร่ายจาบันเนี่ยอร่อยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ พี่ลองไปสั่งดูนะ ตอนนี้เขามีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วย
ของที่เราใช้ dealer เจ้าเก่าเขาขึ้นราคา ฉันว่าเราลองเปลี่ยนของดีกว่านะคะ จะได้ลดต้นทุนด้วย
ได้ ฉันเห็นด้วยนะ ลูกค้าไม่สนหรอกว่าซอสเปลี่ยน ขอให้ยอดขายไม่ตกพอ ค่อยโปรโมทจุดอื่นเอา
ก็ดีนะคะฉันว่าเราอาจจะลดต้นทุนหน่อยไหนจะค่าที่ค่าตกแต่งร้านฉันว่างบมันบานปลายไป
คุณฟ้าคะ สาขาปิ่นเกล้ามีลูกค้า complain เรื่องรสชาติซอสไม่เหมือนเดิม แล้วก็ยอดขายตกฮวบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเดือนเดียว ยอดขายรวมของแฟรนไชส์ตกลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณฟ้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ
ถ้ายอดขายได้เท่านี้ฉันถอนหุ้นไปลงทุนอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ
ใจเย็นๆนะคะคุณนิวเยียร์ฟ้าจะหาทางกระตุ้นยอดขายให้กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนมากลูกค้ามาซื้อครั้งเดียวแล้วก็หายไป และยอดสมัครสมาชิกก็ลดลง เริ่มมีคอมเมนต์แย่ๆในเพจออนไลน์ เรื่องรสชาติ วัตถุดิบ แล้วก็ราคาที่สวนทางกัน จนตอนนี้นักธุรกิจบางรายเขาก็ได้ถอนตัวออกไปแล้วนะคะ
เอาใหม่ เดี๋ยวเราทำแคมเปญใหม่ โฆษณาไปเลยว่าเราใช้ไข่ไก่ในฟาร์มแบบออร์แกนิกของเราเอง และเราใช้น้ำมันชนิดพิเศษไม่ใช่ไขมันทราน โฆษณาให้ดีที่สุด
ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
พอใช้วิธีนี้ลูกค้าก็เริ่มกลับมาบ้าง ตัวเลขดูดีขึ้นนะ แล้วนี่คุณนิวเยียร์ยังไม่มาอีกเหรอ
แต่ว่าฉันส่งเมลไปแล้วนะคะ
คุณฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมมาตรวจสอบครับแฟรนไชส์ของพวกคุณฟ้องเรื่องละเมิดสัญญาส่งของไม่ได้มาตรฐานและโฆษณาเกินจริง คุณถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรบอาหารและพรบคอมพิวเตอร์
นี่ครับ ขอบคุณครับแวะมาอุดหนุนใหม่นะครับ
พี่เปิดสาขาที่ซอยห้าด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ มีคนซื้อแฟรนไชส์ผมไป อร่อยเหมือนที่นี่ไหมครับ
อืม อร่อยเหมือนกันเลยนะครับ
ขอบคุณครับ รับอะไรดีครับ
เอาหนึ่งชุด
ได้ครับ หกสิบบาทครับ
ขอบคุณนะ แกนี่ไม่เปลี่ยนเลยอะ
เปลี่ยนทำไมอ่ะ ก็ยังขายดีอยู่
ธุรกิจของฉันพังไม่เป็นท่า แล้วฉันก็ติดคดีหลายคดีเลย พอทุกอย่างที่ได้มาไม่ถูกต้อง มันก็ไม่ใช่ของฉันจริงๆนั่นแหละ
ฉันจำอะไรไม่ได้แล้ว
เอาไก่ชุดหนึ่งค่ะ
ได้ครับ